สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกัน ตอนเช้าๆครับ ก็ต้องพูดคุยกันละครับ ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง ก็ช่วยกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องการพาดหัวข้อข่าว พาดหัวข้อคลิป นะ บอกว่าผิดพลาดเกิดขึ้นครับสามมิติ ข่าวสามมิติช่องสาม บอกว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตร โทษประชาชนเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ นะ ผมก็อ่านอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ผิดพลาดกันอย่างไรนะครับเพราะก่อนโพสต์เนี่ย มันเป็นสำนักข่าวใหญ่นะครับ ก็ต้องระวังนะครับถ้าบอกว่าตัวเองไม่มีเจตนานะ ก็คงจะไม่ต่อความยาวสาวความยืดหรอกครับ แต่ การโพสต์ครั้งนี้ครับ ก็จะได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนนะฮะ เขาออกมากระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับ เอาสเละเทะเลยกิติสิงหปัตย์นะครับ ต้องบอกว่าแหม กระแสมาแรงทีเดียว สำหรับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร หลายคนบอกว่าเลือกให้เรียกให้ถูกหน่อยเขาบอกงั้นนะ อ่าทำไมอ่ะ ผมจะเรียกนะครับผมจะเรียกพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นะฮะ พันตำรวจโทด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรนะ เอาพูดอีกทีก็ได้ไม่เป็นไรครับนะ นี่คือ เหตุที่ผมจะพูด นะฮะ และมันก็มีข่าวใหญ่อีก ข่าวใหญ่อะไรครับ บอกว่า นัดเคลียร์ใจ ระหว่างเนวินชิดชอบ อนุทินชาญวีรกุล กับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่ปรากฏว่าไม่เห็นร่องรอยนะ อดีตนายกรัฐมนตรี อย่างท่านทักษิณชินวัตรครับ นั่นหมายความว่าเคลียร์ใจยังไงครับ เคลียร์ใจยังไง ต้องถามกลับไปว่าคนที่กูข่าวขึ้นมาบอกว่า เนวินกลับมาเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยครับมาเคลียร์ใจกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เคลียร์ยังไงล่ะครับ เพราะทุกอย่างมันเปิดเผยมาหมดแล้ว นะ ไม่จะว่าจะเป็นสว นะครับ ตัวสวเองเนี่ยตอนนี้ก็ร้อนรน ต้องบอกร้อนรนครับ และมีหลายฝ่ายครับออกมา ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง บอกว่านี่มันไม่ใช่หน้าที่ ของ ดี เอส ไอ ครับ เออแปลกฮะ เขาบอกว่าจะปกป้องประชาธิปไตยนี่นะ เป็นคน กลุ่มที่ปกป้องรัฐธรรมนูญ เออ แต่แปลกฮะเรื่องมันมาขนาดนี้อ่ะ เรื่องแดงขนาดนี้ครับ ยังไม่รู้สีรู้สาอีกเหรอ ยังไม่รู้อะไรอีกเหรอครับ ทำไมออกมาร้องกันอีก มันก็สมที่พี่น้องประชาชนเขาเกลียดชังอยู่นะ เพราะว่าประเด็นแบบนี้ ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่า ทั้งบ้านทั้งเมืองเขากลด่ากันนะครับ ทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเนี่ย ถ้าบอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ย มา เคลียร์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเนวินชิดชอบไม่ว่าจะเป็นอนุทินชาญวีรกุล ถ้าเรื่องประเด็นสวนะ ถ้าเรื่องนี้ครับ จบไปง่ายๆ จบไปโดยไม่มีอะไรเลยนี่ครับ ผมว่า เอฟ ซี เนี่ย ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ เผลอๆจะได้ไม่เท่าเก่าด้วยครับ เลือกตั้งนี้นะ แต่ถ้ามันมันสุดซอยกันจริงๆครับ หลายสายเขาก็บอกว่ามันชัดเจนกันเหลือเกินครับ ไอ้เรื่องการตั้งโต๊ะ ประธานสวออกมาตั้งโต๊ะ วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า เขามาตามระบบประชาธิปไตยเขามาตามระบบ จากการคัดสรรครับ แต่เข้าใจแหละครับว่ามาจากระบบครับแต่ระบบที่แพ็กกันมาเนี่ยฮะ มันใช้ไม่ได้การมามีขบวนการต่างๆครับเขียนโปรแกรมต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่ง อำนาจ ที่เข้าไปอยู่ในวุฒิสภา มันไม่ได้ครับ ผมคนหนึ่งแหละครับ ถ้าประเด็นนี้ครับมีการต่อรอง มีการบอกว่าไอ้เรื่องนี้ให้มันจบๆไปนี่ครับ ผมบอกเลยครับ ผมต้องออกมาพูดผมออกมา มา แฉกันเต็มที่แหละผมจะสู้ให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะประเด็นแบบนี้ครับพี่น้องประชาชนรับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันย่ำยีประเทศชาติกันเหลือเกินครับ ประเทศชาติมันเสียหายครับ คนอื่นเขาที่บริสุทธิ์เขาก็มีครับ การใช้เงินใช้ทองใช้ เงินซื้อ เรื่องแบบนี้เข้ามานั่งในวุฒิสภาเนี่ยครับ ไม่มีใครเขาทำหรอก นะ นักวิชาการอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเนี่ย ออกมาบอกว่า ดี เอส ไอ นี่ครับ ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องครับ อย่าลืมว่าการโกงเนี่ย กกตเองนี่ครับถ้าทำเหมือนเหมือนเฉยไป นะกกตนั่นน่ะจะมารับกรรมด้วยครับหลายคนบอกว่ากกตก็ต้องติดคุกด้วย ถ้าปล่อยเพิกเฉยครับไม่ทำอะไรเลยนะฮะ มันจะได้เห็นแหละครับว่า องค์กรอิสระติดคุกไปอีกรอบหนึ่ง ถ้าคุณทำเฉยนะ ทั้งทั้งที่ประเทศชาติเสียหายครับ ยักคิ้วหลิวตาเนี่ยเอาคนแบบนี้เข้ามา ถ้า ดี เอส ไอ ไม่ กระทุ้ง ถ้ากลุ่มสวสำรองนะฮะ ไม่ออกมาร้องเรียนนะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะเงียบผมบอกเลยครับ แต่บังเอิญครับ ฟ้ามีตาอย่างที่ว่า มันก็เลยเกิดเหตุขึ้นมา มีคนมาร้องครับ และเขาเรียกว่าสารเสียนกลในต่างๆนี่ครับมันชัดกันเหลือเกิน อย่างนี้รับได้เลยครับ กกต.ต้องรีบ กกต.ต้องทำครับ อันไหนสอบไม่ได้ก็โยนให้ ดี เอส ไอ เข้าไปนะครับ คุณก็ได้แค่ เฉพาะการที่เขาบัญญัติไว้เท่านั้นครับแต่ลึกๆไม่ว่าจะเป็นสายการเงินครับว่าไม่ว่าขบวนการต่างๆนะ คือการที่จะตัดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นสวก็แล้วแต่ครับ มันก็ต้องทำผิดก่อน เช่นเดียวกันครับนี่ประเด็นอย่างนี้ครับเขาสืบมาแล้วเขาเห็นลู่ทางในการโกงมาแล้ว เขาต้องยื่นไปที่กกต.ผมถึงบอกว่าถ้ากกต.ไม่รับผิดชอบทำไม่หือไม่อือครับ กกต.สมควรตายนะผมบอกนะสมควรตายครับไม่ใช่สมควรติดคุกอย่างเดียวด้วย นะฮะ เพราะว่า จะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือขบวนการโกงชาติโกงแผ่นดินจริงๆ อย่ามาพูดเลยครับว่า ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจครับ การที่ใช้เงินใช้ทอง นะเข้ามาสู่อำนาจเนี่ยครับ ดี เอส ไอ เองนะครับเขาก็ต้องหาวิธีการนะครับ เพราะว่า ดี เอส ไอ เนี่ยครับตอนนี้ต้องบอกว่าเชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้เลย นะฮะ ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงไม่ต้องโดดออกมาแล้วครับไม่ใช่เหมือนหมาสู่น้ำร้อนครับ ต้องบอกเหมือนหมาสู่น้ำร้อนเลยตอนนี้ ไฟลนก้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้จ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นผู้ เข้ามาอยู่ในวุฒิสภา ถ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ต้องเดือดร้อนครับ ให้เขาตรวจสอบเลย นะฮะตรวจสอบเข้าไป นะมันจะได้ใสสะอาดมันจะได้ขาวสะอาดครับแต่นี่ออกมาร้อง ออกมาแหมจะถอดถอน รัฐมนตรีด้วยซ้ำไปครับ เพราะอะไรล่ะครับ หรือใครไปทำอะไรคุณไม่ได้เลยหรือไง นะฮะ ถ้าเรื่องนี้กลับตาลปัตรนะ ผมบอกกลับตาลปัตรนะ แล้วใครจะเชื่อถือล่ะครับ ไอ้สวที่แห่กันเข้ามาเนี่ยครับ นะ เลือกไขว้กันไปเลือกไขว้กันมาเนี่ยครับไม่ได้ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเลยก็แม้แต่น้อยต้องบอกแม้แต่น้อยครับ ขนาดนี้ครับ ยังมีเส้นสายปลายทางนะ ยังมีแนวคำว่าจะโกงอยู่ด้วย นะ และมันจะเอาอะไรมาศักดิ์สิทธิ์แล้วจะเอาอะไรมา เชื่อถือได้ล่ะครับ เห็นใจพี่น้องประชาชนบ้างสิครับ การร่างกฎหมายมาเนี่ยครับ คือเลือกไขว้ก็ไม่เท่าไหร่ละครับ ผมบอกว่าไม่เท่าไหร่ละครับถ้าคุณมาบริสุทธิ์จริงนี่แต่ว่าเนี่ยประเด็นต่างๆนี่ฮะ มันไม่บริสุทธิ์ไงเขาจับทางคุณได้ไงเขาจับกลโกงคุณได้ไงคุณถึงออกมาตีโพยตีพายแบบนี้ไง ยากครับ ผมบอกว่ายาก ยากเพราะอะไรครับ การที่จะมาตกลงการที่จะมาสมยอมกันเนี่ยครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีอะไรแจ่มแจ้งขนาดนี้ครับ มันไม่เคยมีอะไรที่ ปล้นประเทศได้ขนาดนี้ครับ ถ้าปล่อยมันผ่านไปเลยครับสวชุดนี้นะไม่มีใครมารับโทษทันอะไรเลยนะครับประเทศไทยไม่ต้องอยู่แล้วต้องบอกไม่ต้องอยู่แล้วครับ นะนักวิชาการหรือทนายความต่างๆที่ออกมาตะโกนโวกเวกเนี่ยหรือนักร้องต่างๆเนี่ย ก็ให้มาร้องไปก็ไม่เป็นไรครับ นี่เดือดร้อนไปหมดนะครับ บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ปรากฏออกมานะฮะแถลงข่าวออกมาพูด มาให้ข่าวนั่นหมายความว่าไงครับอย่างน้อยมันก็คงสะเทือนละมั้งนะหรือไปสะกิดติ่งพรรคการเมืองพรรคการเมืองไหนพรรคการเมืองหนึ่งอย่างนั้นแหละครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกออกมาแล้วครับ หน้าตาเสียนะผมบอกกันนะ นะ หน้าจืดๆครับ ออกมาพูดพี่น้องก็ไม่ฟังพี่น้องก็แช่งชักหักกระดูกครับพี่น้องก็มีพูดอย่างเดียวว่าลากคอมันออกมานะครับเอามาลงโทษเอามา ประจานครับ เพราะว่ามันทำแผนใหญ่เหลือเกินนะมันคิดการใหญ่ครับมันจะฮุบประเทศ นะครับ ไม่ใช่ว่า โกงนโยบายนะครับนี่โกงในระบบเลยครับโกงที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศเลย ผมจะพูดอย่างนี้นะครับ <coughs> ใครไม่พูดผมจะพูด ถ้าพันตำรวจโททักษิณหรือพรรคเพื่อไทย ไปเอาวันนี้ไปต่อรองแล้วก็ หยุดไปเฉยๆนะครับไม่ติดตามไม่ทำอะไรเลยครับ ผมก็ไม่เคลียร์ผมบอกเลยครับ ประเด็นอย่างนี้ครับ จะแยกทางจะล้มให้มันล้มไปครับรัฐบาลนี้ครับ ถ้าทำแบบนี้ครับพี่น้องประชาชนได้ใจแน่นอนนะฮะเขาดูคุณอยู่ พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องดูว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไรครับ ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจต่างๆไปแลกเปลี่ยนกันไปสมยอมกันครับไม่เอาครับ ประชาชนเขาไม่เอาครับ เขาเห็นแล้วว่า พรรคการเมืองแบบนี้ มันได้มาโดยการใช้อำนาจเงิน นะฮะ จริงๆครับ พี่น้องเขาไม่เอาครับ คุณจะได้อะไรมาเยอะแยะเหนือกว่าใคร ผมไม่รู้ครับ แต่ว่าบั้นปลายในการสืบสวนแล้วครับมันต้องจบ จบเรื่องนี้ให้ได้ครับ ไม่ใช่ว่ามันลอยหายไปตามลมไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าจะมา ตกลงไม่ใช่ไม่มาเคลียร์ใจกันแล้วครับเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนั่นแหละพี่น้องประชาชนจะลงโทษคุณผมบอกเลยครับ ประเด็นนี้พี่น้องประชาชนไม่ยอมนะครับ พี่น้องประชาชนเขาเอาใจช่วยหมดแล้ว นะครับกระแสต่างๆมาหมดแล้ว ถ้าคุณไม่ทำ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคมต่างๆเนี่ยครับ เปิดเผยรายละเอียดออกมาแล้วครับเขาร้องยีทั้งนั้น แต่ถ้าเรื่องนี้มันเงียบหายไปครับ ผมต่อให้สามพรรคเพื่อไทยผมบอกเลยครับ นะ แล้วก็ต่อให้สาม นายกทักษิณด้วยซ้ำไปครับถ้าเอาเรื่องนี้มาต่อรองกันนะผมบอกเลยครับ จบก็จบครับเป็นไรไปล่ะครับเออ มันถ้าไม่มีใครร่วมก็ยุบสภาไปครับให้พี่น้องประชาชนเลือกตั้งใหม่ครับ อยากรู้เหมือนกันครับแต่คดีนี้มันต้องจบครับ คดีการฮั้วเนี่ย ฮั้วสวนี่ต้องจบ ให้มันได้ใจพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยมันหมั่นเขี้ยว นะครับคันไม้คันมือเต็มทนแล้ว เห็นสภาพตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะไม่เอา สักเรื่องหนึ่งครับ เข้ามาเป็นรัฐบาลก็ไม่เอาเลยครับ ไม่เอากับใครเลยครับ ว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นสสครับ จะมาวัดมาเหวี่ยง นะครับ จะมาดันทุลังแบบนี้ไม่เอาครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เชียร์เพื่อไทยอยู่ครับอยากให้เพื่อไทยเนี่ยเดินให้เต็มในให้สุดซอยครับ เป็นไงเป็นกันครับ แต่อย่าเอาความเป็นอยู่ของรัฐบาลมาต่อรองกันแบบนี้ไม่เอาครับ ต้องบอกไม่เอาครับ เราเป็นกองเชียร์ครับ เรารู้ว่าสถานการณ์เนี่ยกองเชียร์เขาต้องการอะไร เขาเห็นแล้วครับ บทบาทการทำงานเนี่ยครับมันทำไม่ได้ นะมันทำไม่ได้ถ้ามีพวกนี้อยู่ครับ จบก็คือจบ ผมพูดตรงๆแบบนี้ครับ ผมมีไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรอกครับผมมีส่วนได้อย่างเดียวคือประเทศชาติมันเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นเอง นะ จบก็คือจบครับ มันจะไปไม่ได้ไม่มีใครจับไม้จับมือไม่มีใครมาร่วมรัฐบาลก็เลือกตั้งใหม่ เป็นไรไปล่ะ นะฮะ ต้องยอมรับสภาพครับ แต่อย่าเอาอำนาจแบบนี้มาต่อรองกันครับสมยอมกันไม่เอาครับต้องบอกไม่เอา นะฮะพี่น้องประชาชนไม่เอา เอฟ ซี ก็ไม่เอาครับ คอยดูคอมเมนต์สิครับ ผมออกคลิปนี้ไปเชื่อว่า เอฟ ซี เห็นด้วยนะครับ อย่านะ อย่าเป็นเด็ดขาดครับ นี่ตอนเนี้ย พยายามที่จะปั่นกันพยายามที่จะบอกว่านะฮะ หลายคนเข้ามา ซอยรางน้ำแล้วจะมาเคลียร์ใจกันครับเคลียร์ใจมันก็ต้องมีประเด็นนี้ด้วยผมบอกเลยครับ นะฮะ อย่าเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดดเข้าไปแล้วครับ เลอะขี้โคลนทั้งหมดครับก็ไม่ต่างกันเลยผมบอกเลยนะฮะ นะฮะ จังหวะจากโคนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นมวยก็ได้เปรียบแล้ว อย่าลดชั้นครับ อย่าเอาแชมป์ไปโยนให้เขาด้วย ไม่ใช่ครองแชมป์ด้วยกันครับไม่เอา เอามันชัดๆเลยครับ ถามพี่น้อง เอฟ ซี ได้เลยครับประเด็นนี้ครับการหัวสว มันต้องขับเคลื่อนต่อครับ ดี เอส ไอ รับเรื่องมากกตไม่เป็นนะถ้ากกตไม่หือไม่อือครับ เดี๋ยวมวลชนก็ไปเองอ่ะเชื่อผมดิ มวลชนใหญ่แน่นอนครับเรื่องประเด็นแบบนี้นะครับถ้ากกตกกตจะอยู่ไม่ได้เลยซ้ำไป เพราะมันชัดครับ ถ้าคุณเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ครับ มองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กครับกกตก็อยู่ไม่ได้ผมบอกเลยองค์กรอิสระต่างๆนี่ครับ ยับเยินแน่นอน เพราะอะไรครับเพราะพี่น้องรู้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยไปอย่างนี้ครับ ใครจะมาครองประเทศล่ะครับใครจะมายึดประเทศฮะ เดี๋ยวตั้งองค์กรอิสระต่างๆขึ้นมานะครับก็มีกลุ่มเดียวครับมีอำนาจ ส่งคนเข้าไปอยู่ในหน่วยงานต่างๆนี่ครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระ แล้วใครจะไปทำอะไรเขาได้ครับ แล้วใครจะไปจัดการเขาได้ครับเพราะว่าเขาเป็นคนตัดสิน เขาเป็นคนชี้ขาด ต้องเข้าใจพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ นะ ใครจะเคลียร์ใจใครผมไม่รู้ครับ แต่ผมบอกเลยครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้ เอามาเคลียร์กันแล้วก็มาต่อรองกันครับไม่ทำอะไรเลยเนี่ยครับผมคนหนึ่งที่จะโดดออกไป ผมบอกเลยครับ ผมโดดออกมาแน่ นะฮะ และผมเนี่ยหนักกว่าเพื่อนด้วยซ้ำผมจะบอกให้ครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้หรอกครับ เอฟ ซี จะว่ายังไงผมไม่รู้ แต่ถ้าเรื่องนี้เอามาต่อรองกันครับ ผมจะเป็นคนถอยคนแรกครับ ถึงจะไม่มี เอฟ ซี ดูผมเลย ผมก็พอใจครับในสิ่งที่ผมทำผมบอกเลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันชัดเหลือเกิน มันแจ่มแจ้งแดงแก่เหลือเกินครับ ถ้าเรื่องนี้เดินต่อไม่ได้ครับมีการตกลงมีการสมยอมกันครับ หนุ่มเสลภูมินี่แหละคนนี้แหละครับ จะถอยออกมาครับ นะฮะ คุณทำอะไร ผมก็จะจับตาดูเหมือนกันครับนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่า ผมไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ การที่จะผมสนับสนุนใครแล้วสิ่งที่ผมสนับสนุนแล้วครับ มีปัญหาแบบนี้ ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน นะฮะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ วันนี้ที่อยากพูดนะฮะ ผมสู้มาตลอดครับ แต่เห็นประเด็นแบบนี้แล้ว นะฮะ ก็ให้รัฐบาลทำงานต่อไปครับ ดี เอส ไอ เองก็ต้องทำงานต่อไปครับ ดึงมันมาลากคอมันมานะประจานให้ได้ครับ จับมันมาเข้าคุกให้ได้ จับมาลงโทษให้ได้ครับ เพราะเรื่องแบบนี้ครับ นี่คือปล้นประเทศปล้นชาติจริงๆนะฮะ จะไปยอมกันได้ไงครับ เหตุผลอย่างนี้แหละครับ ผมถึงอยากมาพูดไง นะฮะ ผมจะพูดตลอดครับ ถ้าประเด็นนี้ไม่ขยับเลยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ผมนี่ฮะ จะเป็นหนึ่งนะครับ ที่จะดึงมวลชนออกมานะฮะ ลองดูเถอะครับ ไม่เชื่อลองดูครับ เพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคเลย ผมบอกเลยฮะ ไม่มีเลยครับ ผมทำงานอิสระของผม แต่ว่าผมอยากให้พรรคพรรคนี่ครับ สะสางเรื่องนี้นะ ให้มันเดินต่อไปได้ และกำจัดพวกนี้ออกจากระบอบประชาธิปไตยซะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ